สวัสดีค่ะ คุณยายไล่ค่
สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า
สวัสดีครับคุณยายไลครับ
ะ
จ้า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 
สวัสดีครับ
ค่ะมื้อนี้ช่องสาวหนิงพารวย
ทองคุณ channel ครับ
ค่ะ มาติดตามแนวทางตัวเลขความฝันกับคุณยายไล่เนาะค่ะ เป็นโค้งสุดท้ายค่ะ ของงวดวันที่ 17 มกราคม 2567 ค่ะ ไปฝากท่านผู้ชมอีกครั้งหนึ่งเนาะค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปที่ 2 ค่ะท่านผู้ชม เป็นโค้งสุดท้ายค่ะ คุณยายฝันมื้อใดคะ
โอ้ทำมาขึ้นแล้วแม่ไปอยู่เชียงงานเนาะ
ค่ะ
เขาแก่ตัวมันน้อยเขาแข็งนี่
ค่ะ
มาหอดก็โอ้เห็นคุณก็สิบอกเลยก็มาเท่าบอกมาเฮือนมันก็บ่บอก
บอกจังไดคะ
ง่อย597มันว่า
เห็นโตกับแก่บ่
กับแต่ตัวเขาแข็งนี่อยู่เชียงงานแม่งั้น
ค่ะ
บัดมาแม่กลับมาเฮือนอุ้ยกับแก่ยังก็บ่บอกเลย597 597เพิ่นนำสามเทื่อไง
597 597
597
อันนี้ฝันแม่นบ่คะ
ฝันเมื่อคืนนี้ละแม่ไปเชียงงาเชียงแม่คือลูกไปเอาหุ่นละ
ฝันเมื่อคืน ค่ะ
แม่กลับมาเฮือนแล้วบัดนี้
ฝันว่าเพิ่นฮ้องบอกเลยบ่
เอ้ยก็แก่มันห้อง597 597เพิ่นว่า
ค่ะ
แม่ก็กลับมาเฮือนบัดนี้
ค่ะ โอ้
ปกติตัวเลขตัว เพิ่นว่า
อืม
แม่ก็ว่าเฮือนก็หาก็แก่เพิ่นก็บอกเลย597 597 มันก็เข้ากันตัวล่ะ
ก็เข้ากันพอดีเนาะ ค่ะ
แม่ยางมาเฮือนแม่มาจะเชียงหน่อยพุ่นไง
เพราะว่ามาเรือนแล้วมาได้ยินเสียงเพิ่นบอกแม่นบ่
มาเฮือน เสียงเพิ่นบอกตัวห้องแขนสิก็โกง
ค่ะ แต่ว่าเห็นกับโก้เห็นโตกับโก้
เห็นเพิ่นจับอยู่กกมะม่วงหิมพานต์นั่นล่ะ
อื
มันสัน
ม
แม่เอานั่นล่ะ
หม้องศาลบ่คะ
มองสันมองเขาเอานั่นล่ะ
อ๋อศาลอยู่เถียงนา เป็นศาลอยู่เถียงนา
บัดแม่ก็กลับมาเฮือนแม่ก็ตีตัว เพิ่นบอก97ตัวเดียวบัดแม่ตีเอาเฮือนเด้
ค่ะ อื
เฮือนก็หา
ม ค่ะ
แม่ก็เลยตีเลข3ตัว597 597นี่ว่า
แต่ว่าเลขที่เพิ่นบอกอีหลีนั่น97 ค่ะ
97 2ตัว
สองโต
หานี่แม่มาตีเฮือน
ห้านี่แม่มาตีใส่อีก
ตีใส่อีก
เป็น 597
มันฉันตัว
อืม ค่ะ
แม่ก็ฟันยังสั่นเนาะ
ค่ะ เลขสามโตคุณยายเพิ่นให้มา597เนาะค่ะ แต่กับโกห้องเนาะค่ะ หรือว่ากับแก่ห้องบอกเพิ่น
ก็แก่น่ะ
97เป็นเลขสองโตค่ะ ค่ะ
แต่หาแม่มาตีเอาอยู่เฮือน
ค่ะ ปกติคุณยายเคยฝันเห็นกับโกบ่
บ่เคยฝัน
บ่เคยฝันแม่นบ่
แต่มันห้องนี่เฮือนแม่แม่เคยมีสุข
อ๋อ
ทุกปีเลยปีนี้จะมาห้องอีกนี่แม่ความพันแม่นะโอ้ยไปที่มีสุขตัวแม่เลยมาปรึกษาพ่อในเฮือน
ค่ะ ค่ะ
ก็แก่สิห้องคอยที่มีสุขเด้อเฮาว่าสิ
อืม
ก็บ่ทันบอกให้เราฟังดอกว่าเพิ่นบอกจังได๋จั่งใดแม่ก็บ่ทันบอกพ่อกับพ่อ
มี ค่ะ แต่ก่อนนี่มีโศกนี่มีโศกจังไดหนอ
โอ้ย ลางเทื่อก็ผู้นั้นส่งมาแน่ผู้นี้ส่งมาแน่ลางเทื่อแม่ก็ถูกเลข
อืม
ปีนี้แม่บ่ทันถูกเด้
ค่ะ
ปีนี้แม่บ่ทันถูกเลย
อืม
งวดแรกครับปีนี้คุณแม่
หัวแรกล่ะปีใหม่นี่ล่ะ
ครับนี่ละงวดนี่ละ
เออ
ปีนี้ปีใหม่เหรอคะคุณ
อย่าลืม ครับ
ปีใหม่แล้ว
ยาย
อย่าลืมซื้อลอตเตอรี่ติดไม้ติดมือไว้จักใบสองใบเนาะครับคุณแม่เนาะ
นั่นแล้วแม่ก็วางซั่นตัวล่ะ
ค่ะ
บ่แน่อาจจะได้รางวัลที่หนึ่ง
ปีว่างหันเป็นปีเก่าเนาะ
บ่แน่นอนเนาะ
ครับ
ค่ะปีนี้ปีใหม่แล้ว
ครับผม
ถ้าเบิ่งว่าผู้ใดสิดวงเฮงต้อนรับ
ครับ
นั่นล่ะ
ปีใหม่ค่ะ
งวดแรกของปีผู้ใดดวงดี
ค่ะ
เบิดปี
ผู้นั้นได้
เบิดปีค่ะดวงดี
ดวงดีตลอดปีครับ
ปี
ค่ะ
ปีนี้ครับ
นี้กำลังฝัน
ครับ ครับ
ค่ะ
เห็นกับแก
ค่ะ อาจสิมีโชคมีลาภเนาะ
เพิ่นบอก 97ตัวเดียว
ครับเพราะว่างวดแรกของปีเปิดโชคเปิดลาภครับผม
ค่ะ
โชคลำโชคดี ก็ขอให้ FC ทุกท่านเนาะครับเนาะโชคดี เปิดโชคเปิดลาภครับผมร่ำรวยเงินทอง
ร่ำรวยตัว
ค่ะ
ต้อนรับปีใหม่นะครับเนาะงวดแรกของปีก็ขอให้ FC ทุกท่านครับผม ได้รางวัลที่หนึ่ง กัน สุขูสุขคนครับผม มีโชคมีลาภ ร่ำรวยเงินทองสุขูสุขคนนะครับ
ค่ะ มารอบนี้คุณยายเคี่ยวหมากทาเลยค่ะท่านผู้ชม
เชื่อมากกว่าแม่ก็เมื่อยแม่ก็เฮ็ดงานเฮ็ดนี่
ค่ะแม่เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่เนาะเพิ่นว่าค่ะ คุณยายเพิ่นก็เคี่ยวหมากแซ่บขนาดค่ะ ค่ะก็ขอขอบคุณคุณยายไล่หลายๆเด้อค่ะที่คุณยายบ่แพงตัวเลขเนาะค่ะ
ครับ ครับ
ฝันเพิ่นก็มาเว้าสู่ท่านผู้ชมทางบ้านฟังก็ขอให้มีโชคมีลาภเป็นรางวัลใหญ่กับคุณยายเบิดสุขหูสุขคนค่ะ ค่ะขอบคุณคุณยายค่ะขอบคุณค่
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุ
ะ
ค่ะค่ะ
ณครับขอบคุณยายครับ
ก็มาสรุปแนวทางตัวเลขความฝันของคุณยายไล่ค่ะ คุณยายไล่นี่เพิ่นฝันค่ะท่านผู้ชม เพิ่นว่าเพิ่นฝันเห็นกับแก่ค่ะ หรือว่าตุ๊กแกเนาะค่ะ ฝันว่าตัวบักใหญ่ส่ำแขนเพิ่นว่าฮ้องบอกเลขเพิ่นค่ะ และเลขที่ตุ๊กแกบอกเนาะค่ะ กับโกบอกค่ะ เป็นเลข2โตวค่ะ97เนาะค่ะ กับแก่ฮ้องบอก97 97เพิ่นว่าค่ะ แต่ว่าเลข3โตว597นี่ คุณยายเพิ่นตีจากฝันเนาะค่ะเฮือนกะ5เพิ่นว่ากับแก่ฮ้องบอก97เพิ่นก็เลยจับใส่เป็น3โตว597ค่ะ เพราะว่า เพิ่นมาได้ยินอยู่เฮือน เพิ่นว่าเพิ่นฝันอยู่เฮือนเนาะค่ะ ในความฝันเพิ่นเพิ่นก็เลยเอาเฮือนใส่น้ำค่ะ เพราะว่าที่ผ่านมาเพิ่นฝันมันมักออก เพิ่นว่าค่ะ มันมักถูกเนาะค่ะ เพิ่นว่า ถ้าฝันเกี่ยวจังซี่ เพิ่นว่าเพิ่นมักมีโศกเพิ่นว่าค่ะ ค่ะนี่ก็เป็นแนวทางตัวเลขความฝันของคุณยายไล่ค่ะ ที่เพิ่นฝันและเพิ่นก็มาเว้าสู่ท่านผู้ชมทางบ้านฟังเนาะค่ะ ก็ขอให้มีโชคมีลาภได้รางวัลใหญ่กับคุณยายเบิดสุขูสุคนค่ะ ในงวดวันที่ 17 มกราคม 2567 นี่เนาะค่ะก็อย่าลืมเด้อค่ะท่านผู้ชมอย่าลืมตัดกับหมุนนำแน่ค่ะ ตัดกับหมุนเนาะค่ะกันไว้ค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้สาวนิ้งก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่าน ที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปของสาวหนิงพารวย จงมีแต่ความสุขความเจริญ สุขภาพร่างกายแข็งแรง อายุมั่นขวัญยืน มีโชคมีลาภเฮ่งเฮ่งหมานหมานปังปังร่ำรวยร่ำรวย ถูกรางวัลลอตเตอรี่เบิร์ดสุขุสุคนเด้อค่ะเด้อค่ะสุดท้ายนี้สาวนิ้งก็ขอฝากท่านผู้ชมกดติดตาม กดถูกใจ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับสาวหนิงพารวย หาคลิปดีๆโตเลขเด็ดๆมาให้กับท่านผู้ชมทางบ้าน ได้รับชมรับฟังต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ